Check, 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 check this out.
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็พบกับผมโอ๊ดเองฮะและ SINGHPHANAKON ON TV ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 แล้วในรอบสัปดาห์นี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงยังไม่เบื่อกัน เพราะวันนี้เรามีคิวเตะนัดวันอาทิตย์มาเยือนชัยนาท FC ถึงเขาพองสเตเดียม และเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศก่อนเกมกันก่อนว่าภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างไปครับไป เจอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาเล่นอะไรกันไป กำลังมันเลย ไม่รู้เล่นอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราขอเข้าไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่า รบกวนนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้เขาเรียกซุ้มกิจกรรมอะไรฮะ
ของเราเป็นซุ้มกิจกรรมคาราโอเกะค่ะเอาใจแฟนบอลชัยนาทฮอร์นบิลทุกท่านเลยนะคะ
อะไรโอเค ครับผม
ก็เพียงแค่ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็นำหางตั๋วมาร่วมเล่นเกมกับเราได้
อ๋อ อย่างผมเล่นได้ไหม
เล่นได้ลองดูได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามีน้องๆเขากำลังเล่นอยู่
แล้ว ครับ ให้ร้องคาราโอเกะ
ใช
แล้วได้ของขวัญได้ด้วยอันนี้ขอเลยได้ไหม
่ ไม่ได้ค่ะต้องเล่นเกมกับเรา
โอเคได้เดี๋ยวเราดูกันนะไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลอง
ขอสองประโยคอ้าว ชัยนาท FC Go for goal ชัยนาท FC โอเค
นี่มันเกินสองพยางค์แล้วนะ
ขอเลยกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะอย่าลืมไปเชียร์ชัยนาทนะคะ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับได้ครับ ไปดูกันต่อข้างใน
อยากจะได้ของรางวัลมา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 
เดี๋ยว มาเจออีกซุ้มกิจกรรมหนึ่งของทีมเจ้าบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเรียกซุ้มอะไรสวัสดีครับ
ค่ะ
ซุ้มนี้เรียกซุ้มอะไรครับ
ระเบิดไข่
ระเบิดไข่เขาเล่นกันยังไงฮะเนี่ย
ก็กติกาก็คือให้ขึ้นไป3 หรือ 4 คน แล้วก็จะมีลูกโป่งให้ เคยเล่นเกมเหยียบลูกโป่งไหม
อ๋อก็คือ
ใครเหลือเป็นคนสุดท้ายได้ของรางวัล แต่ว่า
มีแต่ด้วย
มันเรามีอุปสรรคไง มันจะกระเด้งกระดึงกระดึงกระดึงตลอดเวลา
คือ อ๋อเข้าใจเข้าใจ ถ้าอย่างนี้คงไม่ไหวขอรางวัล
ลองไหมคะ
ขอรางวัลอย่างเดียวได้ไหมฮะ
ขอลองไหม รับรอง1 นาทีหอบเลย
เดี๋ยว ให้น้องเล่นดีกว่า
เอามาเลยค่ะมาเลยเดี๋ยวจะให้ลองเล่นก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเล่นยังไงครับผม ให้ป้าเล่นด้วยให้ป้าเล่นด้วย
เนี่ยฮะอะไรนะ
ไปเอาของลูกโป่ง
1 2 3
เอา กิจกรรมต่อไปเลยตรงนี้ไม่รู้เรียกกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเรามาถามสวัสดีครับตรงนี้เรียกซุ้มอะไรครับพี่ตรงนี้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เทนเล็บ
เล็บ
สีผมค่ะ
ทำฟรีป่ะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ทำได้
ให้เป็นสีชมพูค่ะ
ไหม ได้ฮะ
ได้ค่ะ
ทำได้ไหมอย่างงี้
ได้ค่ะ
ผมสั้นก็ได้ฮะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้ต้องลองเขาหน่อยแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าจะออกมาสวยแค่ไหน ใช้ได้ป่ะโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลย กิจกรรมต่อไปก็เป็น
เรือได้นะครับ ขอ
บิงโกฟอโก
และหมายเลขต่อไป
เดี๋ยวเล่นยังไงไปเข้าไปดูอ่ะผมเล่นไม่เป็นกัน
วันที่ 15ครับ หมายเลขต่อไปนะครับเบอร์6ครับผม
ก็
พิมพ์อะไรนะครับ
เขา ให้เขียนบิงโกเป็น
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรอ่าน
รูปนักเตะกับ
มานี่เลยหยิบใบบิงโกมาด้วยครับ
เบอร์ของประจำตัวของนักเตะ
เดี๋ยวให้กรรมการเราตรวจสอบก่อน
น่าจะเป็นแฟนคลับของ
ที่เหลือนั่ง
สโมสรมากกว่าถึงจะเล่นได้นะเรา
อะไรเหรอ
คนนอกไม่สมควรโดยอย่างยิ่ง
ที่เหลือนั่งอยู่ก่อนนะครับ
ดูเลย
ก็ครับโอเค
ขุมทรัพย์ฮอนบิล
คุณพ่อไปเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายรูปกับนักเตะวันนี้มากันครบทีมเลย
ก็เลยกลายเป็นลงตัวพอดีที่ตรงคอนเซ็ปต์นี้แต่พอผมเกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยผมชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ที่
ต้อนรับ ชัยนาทฮอร์นบิลและสิงห์ท่าเรือ
<laughs>
แล้วโอ้โห มาได้ครับ เงียบมาทั้งเกมแล้วก็มีโอกาสสุดท้ายยิงได้เนี่ยถึงบอกครับท้ายเกมมา
สองเลยนะครับ ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับเพื่อนอยู่ข้างหน้าไม่ให้ครับหันมาเจอวัชราพอดียิงโอ้โห ขวางเลยครับ โอ้โหดูยิงไกลกันนี่สะเดาจริงครับ โอ้โหดูครับยิง ฝังไปเลยครับ
ถือว่าเป็นลูกยิงที่สวยมากๆลูกหนึ่งของสัปดาห์นี้หรือจะบอกว่าของ เกมแรกที่เปิดฤดูกาลกันไปดูโค้ชโอ่งครับ โอ้โห ตลบ
ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆนะครับว่า ตอนนี้พวกเราก็ มองแบบ ยังไงมองแบบว่า เราอาจจะเป็นทีมนำอยู่แต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอทีมใหญ่แล้วก็ อีกอย่างแล้วตอนนี้คือเราจะไม่กลัวใครแล้วครับ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะทีมเล็กหรือทีมใหญ่เราสู้ได้ทุกทีมครับผม
แล้วรู้ตัวยังว่าตอนนี้ดังแล้ว
ยังครับยังไม่ได้ <laughs> ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะครับ
โอเค งั้นขอให้วันเกิดปีนี้ก็คงมีความสุขอยู่แล้วแหละฮะ
ขอบคุณมากฮะ
เดี๋ยวจะพูดถึง3แต้มวันนี้ ก็เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายครับเรากะว่า เสมอนี่ถือว่าสุดยอดแล้วมันมีปาฏิหาริย์ที่เรากลับมามีแต้มเท่ากับ เรา สุดยอดมากครับแฟนบอลก็สุดยอดครับมีอะไรจะฝาก ตัดสินไม่ดีก็ดี ครับก็อย่างที่เห็นนะ ก็มีได้หลายจังหวะที่ น่าจะ ถือว่า3แต้มวันนี้เป็น ครับก็เกมที่เขาพองสเตเดียมสิงห์ท่าเรือบุกมาคว้าชัย ในนาทีสุดท้ายด้วยการชนะ เจ้าบ้าน1-0จากการยิงของวัชระมหาวงศ์เดี๋ยวเรามาถามแฟนบอลกันดีกว่าว่า วินาทีที่วัชระยิงประตูเข้าไปเขารู้สึกเป็นยังไงบ้าง เอาคนนี้เลยใกล้ๆอ่ะ
สุดยอดครับพี่ ผมลงไปเฮก็สุดยอด
แค่นี้เหรอ <laughs> สุดยอดโอเค พูดถึงนาทีที่วัชระยิงเข้าประตูเลยรู้สึกยังไง
โอ้ดีใจมากเลยครับลูกนั้นสวยมากด้วย
ครับ
ซัดเต็มข้อเลยตรงนี้
ถือว่าคุ้มที่เดินทางมาเชียร์ไกลขนาดนี้นะ
คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มมากเลยคุ้มมากเลย อ่ะ
อ่ะน้องมีอะไรจะพูดไหม
<laughs>
ไม่มี
<laughs> พูดหน่อยพูดหน่อยแล้วก็ได้ดีใจยังไงก็พูดเลย
ไม่มี
ดีใจมากอะที่มาไกล
ครับ มาไกลแล้ว
ฮะ
ได้แต้มกลับบ้าน
ได้ตั้งกลับบ้านนะครับ
ดีใจ
ก็
ขอให้ปีนี้ ขอให้
happy birthday ให้วัชระหน่อยแล้วกัน
ได้ได้
สุขสันต์วันเกิดครับ
สุขสันต์วันเกิดครับวัชระมาม่วง
โอเค ขอบคุณครับก็นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆจากแฟนบอลที่ตามมาเชียร์แล้วนี่เดี๋ยวอีกคนนึงมือสปอตไลท์เราหมูมีน ตามเชียร์ทุกนัดเหมือนกัน
ครับดีใจครับ
พูดถึงวินาทีสุดท้ายที่ ยิงเข้าประตูไปเลย
เสียงแหบเลยครับ
เหรอ
<laughs>
<laughs> ทำไม ถึงแหบ
เฮฮาครับมันฮาครับ
อ๋อเห็นนึกว่า มิดุเมียไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวโอเคก็นะก็ ดีใจโอเคก็เดี๋ยว สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสโมสรสิงห์ท่าเรือ และทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงคุณโบลิ่งผู้จัดการทีมที่ทำงานหนักเพื่อพวกเราทุกคนและที่ขาดไม่ได้เลย พิกิตจากพญาสิงห์ทัวร์และสปอนเซอร์ใจดีคุณโอ๊ต จากอนันดาเอ็นเตอร์ไพรส์บริการรับเจาะเสาเข็มทั่วราชอาณาจักรนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วตายกลับมาแล้ว
ครับผม
แล้วตายกลับมาแล้ววันนี้เป็นวันของเรา
ครับแล้วตายไปไหนมาครับ
มาแล้ว อ่ะไอ้เล็กมันบอกตายแล้ว ไอ้ยังไม่ตายขอแก้ข่าว
ผมก็คิดว่าตายแล้ว
ยังอยู่ใส่ซองนี่ครับ
ยังอยู่
เอาไงครับ
นานๆมาที
อ่ะ
พูดอะไรถึง
แล้วเรามาเชียร์กันเหมือนเดิม แล้วเราขอแป๊บนึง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 
นะ
ไอ้ก็
ครับแล้ว พักครึ่งชั่วโมงครับเข้าห้องน้ำเฮ้ย มกทายกย้ายไปดูหน่อย